Buckethead hoes.
อ่ะสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าไปครับ <laughs> นี่ได้ของ rare item มานะฮะว้าว นี่ตัว rare item จ้า นี่
มันก็เหมือนกันไหม
นี่ Dunk Low Dunk Low TWIST นะฮะ ตัวนี้จะคนละแบบกับ Dunk Low ที่ตัวธรรมดา อันนี้ ด้านหลังจะเงาฮะ ตัวนี้จะเป็นมีเดือยออกมาไหมตัวนี้จะแหลมออกมานะ สองข้างเลย นี่ตัวนี้โลโก้จะนูนด้วย นี่ มีกันชนด้วย มีกันชนหน้า กันชนหลังนะฮะโลโก้เป็นซิลิโคนนะฮะ เป็นซิลิโคนเลยตัวนี้นะ ตัวนี้สวยกว่า ตัวนี้หายากกว่านะฮะนะ ราคารวมเรียบร้อย
Be the last one not to get the dough. No way, not one of you buckethead hoes. No way, it's the street.
อืม